ครับสวัสดีครับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สนามยิงปืนไซน้อยนะครับวันนี้เป็นสนามปืนยาวนะครับนี่เลย วันนี้ก็จะมาสาธิตกีฬายิงปืนยาวพาดศอกนะครับนี่ยิงปืนยาวพาดศอก เป้าที่ใช้ก็จะเป็นเป้า ไอ เอส ยู นะครับนี่ยิงที่ระยะห้าสิบเมตรอันนี้นะครับ shooter ของเรานะครับน้องพี
คนยิงคนยิง
อ่า shooter นะครับเป็นน้องพีเนาะ ยิงระยะนี้นะครับก็ให้ได้ร้อยเต็มนะน้องนะสบายๆอยู่แล้ว
อ้าว
นะครับ ปืนที่ใช้วันนี้ก็เป็น
เอ้า
ซี แซด สี่ห้าเจ็ด จากพัวนะครับพี่เสือของเรานี่เอง
เข้าพังไปแล้ว
นะครับ นี่สวยนะครับสวยสวยสวย โอเคเดี๋ยวเรามาลองยิงกันครับ โอเคครับนักกีฬาของเราพร้อมแล้วนะครับน้องพีนะครับจะยิงสิบนัดครับยิงครบไปเลยนะครับ
กี่นัด
กติกาการยิงก็คือการยิงพาดศอกนะครับเอาศอกพาดไปบนโต๊ะเดี๋ยวจะทำท่าให้ดูนะครับท่าทางก่อนนี่นะครับนี่เราจะไม่พิงโต๊ะนะครับอันนี้น้องไม่พิงเนาะน้องตัวผอมนะ ยิงอย่างนี้นะครับสิบนัดนะครับร้อยคะแนนเต็มเรามาดูยิงกันครับพร้อมแล้วฉีดได้เลยนะครับน้องพี อ่านัดที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ยิงง่ายๆนะครับเป็นกีฬาที่ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับมีแค่ปืน มีแค่ลูกแล้วก็คนยิงก็สามารถยิงได้นะครับไม่ต้องติดกล้องเลย นะครับ ฟังเสียงเป้านะครับโดนเป้าชัดเจนนะครับ จะบอกว่าถ้าพาดศอกนะครับจะใช้แมกกาซีนหรือได้ก็ได้หรือจะหยอดยิงก็ได้นะครับอันนี้น้องพีเลือกที่ที่จะหยอดยิงครับ กติกาในการยิงกีฬาประเภทนี้ก็คือสิบนัดสองนาทีนะครับ ภายในเวลาสองนาทีต้องยิงให้ครบสิบนัดนะครับถ้ายิงไม่ครบก็ฟาวไปนะครับก็ต้อง อ่านับเท่าที่ยิงโดนนะครับ ไปครึ่งทางเลยนะครับ อย่างที่บอกครับกีฬานี้ง่ายนะครับไม่ต้องมีขาทรายไม่ต้องมีกล้องอะไรเลยนะครับ ใช้ความสามารถของตัวคนแล้วก็ตัวปืนนะครับ ยิงกันนะครับ นี่ครับ ในการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยครับ เป้านะครับตรงนู้นนะครับระยะไกลๆโน่นเห็นขาวๆนู่นเลยครับห้าสิบเมตรเนาะ นี่ครับน้องพีนี่ก็ผ่านรายการใหญ่ๆมาแล้วรายการชิงแชมป์ประเทศไทยก็ได้อันดับแปดไป ของประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าของประเทศไทยเนาะแล้วก็สโมสรอันนี้โชคร้ายหน่อยนะครับ ไปอยู่ทีมที่อาจจะทำสกอร์ได้เฉลี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลยไม่มีอันดับนะครับ แต่ที่แปดประเทศไทยก็ดีแล้วนะพี่เนาะ เออเดี๋ยวพี่หน้าไปใหม่เนาะ
ดี ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก ที่แปด
นี่มาดูกันนะครับ อีกสองนัดนะครับ ดูสกอร์ว่าน้องพีทำได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ไม่ได้จับปืนมาเป็นอาทิตย์แล้วใช่ไหมเนี่ย
สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์ <laughs> นะมาดูว่าครั้งแรกน้องพีเนี่ยจับปืนครั้งแรกได้เป็นยังไงนะครับ หายไปนานเนาะ เป็นเพียงการสาธิตนะครับ จริงๆน้องเขาก็ยิงได้สกอร์ดีแทบจะร้อยเต็มเลย
<laughs> ไม่ได้เข้ามันนานแล้ว
เออ ตอนแข่งก็ยิงแซงผมด้วยนะ ยิงได้ร้อยด้วยนะ <laughs> นัดสุดท้ายเรียบร้อยครับ โอเค มาดูเป้ากันนะลอกเป้าเลย
ร้อย
เป้าอยู่นู่นไกลมากเลย ห้าสิบเมตร ลองดู
ห่างหายไปนานมาก
เออ เป็นไง คุ้นมือไหมห่างหายไปนาน
ยังเลย
ยังเลยเหรอ
<laughs> หายหมดแล้วกลุ่ม
เป้าเรามาแล้ว นี่นะครับ สนามไซน้อยก็มีสนามปืนยาวให้เรายิงกันนะครับ
หลุดไหมไม่รู้
น้องจะยิงอยู่ไหมเนาะดูสิ พาดสองนะ ออกขวา
เยอะ
ถ้ากลุ่มดีนะ แต่ออกขวาเนาะ
ได้
เก้าห้าได้ไหม
ห้า
เป้ามาแล้วนะครับ มาดูเป้ากันเนาะ อ่า มาดูเป้ากันนี่ คะแนนนับง่ายๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คือลบ ลบห้านะครับ ก็ได้เก้าสิบห้าคะแนน นี่เป็นกีฬานะครับ ยิงเข้าเป้ามาตรฐานเนาะ อันนี้เป้ามาตรฐาน ห้าสิบ เมตรนะครับ นี่ นะครับ อ่ะ นะครับ เรามาดูกัน เป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ คือมีแค่ปืนก็จะสามารถเล่นได้แล้ว ปืนกับคนเนาะ น้องพีง่ายไหมเป้าเนี้ย
ง่ายแต่ว่ายังไม่ชิน
ไง เออ นี่ขนาดยังไม่ชินนะ หายไปสองอาทิตย์เพิ่งมาซ้อมยังได้ขนาดนี้
<laughs> ไม่ได้แตะเลย
น้องพีอายุเท่าไหร่นะตอนเนี้ย
สิบหกใกล้สิบเจ็ด
สิบหก ใกล้สิบเจ็ดเนาะ ถ้าคุณแพ้เด็กสิบหกก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ ยิงง่ายๆเนี่ย
<laughs>
อันนี้ผมเชิญชวนนะพี่ๆทุกคนพี่ทุกท่านนะมาลองยิงดู ยิง กีฬาปืนยาวศูนย์เปิดกันเนาะ อันนี้เป็นเบสิกที่ง่ายที่สุดของปืนยาวละปืนยาวศูนย์เปิดเนาะนะครับ
ของปืนแล้วอ่า
นี่ปกติน้องพีร้อยนะ อันนี้หายไปสองอาทิตย์ ขอบคุณน้องพีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ